มีแค่ไม่กี่อย่างที่ทำให้ฉลามขาวกลัวได้ แต่มันกลับกันเลย ทุกคนกลัวฉลามขาว มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร อย่างน้อยก็จนกว่าจะเจอสิ่งลึกลับที่ทำให้มันกลัวได้ ฟังดูเหมือนอาจจะเป็นคลาเคนหรือสัตว์ประหลาดในตำนานตัวอื่นๆ หรืออาจจะเป็นเมกาโลดอน ฉลามขาวมหึมาที่เคยท่องไปในมหาสมุทร ยี่สิบ ปีที่แล้ว นักวิทยาศาสตร์จากออสเตรเลียศึกษาฉลามขาว พวกเขาติดเครื่องติดตามไว้เพื่อดูว่ามันไปที่ไหนบ้าง แต่ประมาณ สี่ เดือนต่อมา พวกเขาพบว่าเครื่องติดตามถูกซัดขึ้นมาบนชายหาด และฉลามก็ไม่ได้อยู่แถวนั้นแล้ว ต้องเป็นอะไรที่ตัวใหญ่มากๆที่จัดการมันได้ เครื่องติดตามเป็นเหมือนกล่องดำที่คอยติดตามข้อมูลบางอย่างจากฉลาม นักวิจัยตรวจสอบเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเขารู้ว่าฉลามว่ายน้ำไปมาตามปกติของมัน แต่จู่ๆมันก็เปลี่ยนทิศทางมันเริ่มว่ายลึกลงไปในมหาสมุทรเรื่อยๆ ไม่หยุด ลงไปถึงความลึก หนึ่งพันเก้าร้อย ฟุต เรื่องแปลกก็คือ มันว่ายลงไปลึกกว่าระดับปกติของฉลามขาวถึง หนึ่งพัน ฟุต ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิสูงขึ้นเกือบ สามสิบ องศาเซลเซียส เป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อพิจารณาถึงความหนาวเย็นของมหาสมุทรในระดับลึก สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นได้มากที่สุดก็คือ ฉลามขาวตัวนั้นไปอยู่ในท้องอุ่นๆของสิ่งมีชีวิตลึกลับบางชนิด มันอาจจะเร็วกว่าและตัวใหญ่กว่าด้วยและฉลามขาวที่พวกเขาติดตามก็ไม่ใช่สัตว์ตัวเล็กๆ มันยาว เก้า ฟุต และมีกล้ามเนื้อหนักเกือบตัน ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่ถูกจับง่ายๆ แต่สิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งเอาชนะฉลามขาวได้ มันอาจจะไม่ได้ออกแรงมากเลยด้วยซ้ำ และลากฉลามลงไปสู่ห้วงลึก น่าประหลาดใจที่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นใต้ทะเลอันกว้างใหญ่ที่ลึกลงไปถึง ห้า กิโลเมตร นี่คือความลึกมากกว่า สอง เท่าของแกรนด์แคนยอน มีสารอาหารและก๊าซธรรมชาติมากมายที่มาจากเปลือกโลก พวกมันดึงดูดสิ่งมีชีวิตหลายรูปแบบมาสู่ก้นทะเล มันเหมือนบุฟเฟ่สำหรับนักล่าที่หิวโหย พวกมันจึงชอบลงไปที่นั่นเป็นครั้งคราว ลองนึกภาพพวกมันหลายๆตัวทะเลาะกันเพื่อแย่งอาหารบุฟเฟ่สิ ว้าว คงไม่มีใครกล้าลงไปขวางทาง นักวิจัยบางคนรายงานว่าพวกเขาค้นพบฉลามดำและวาฬเพชฌฆาตในบริเวณที่ฉลามขาวถูกลากลงไป อย่างไรก็ตามนี่ยังค่อนข้างแปลก เนื่องจากปกติแล้วพวกมันไม่ว่ายลงไปลึกขนาดนั้น ฉลามดำไม่ได้ตัวใหญ่กว่าฉลามขาว มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่ฉลามดำจะพานักล่าที่แข็งแกร่งเช่นนี้ลงไปสู่ความลึกระดับนั้นได้ มันแตกต่างเล็กน้อยจากวาฬเพชฌฆาต พวกมันตัวใหญ่ได้มากกว่า สามสิบ ฟุต พวกมันจึงสามารถจัดการฉลามขาวได้โดยไม่ยากเย็นนัก วาฬเพชฌฆาตเป็นนักล่าฉลามขาวตามธรรมชาติ แถมยังเร็วพอที่จะจับมันได้ด้วย นี่น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจน หรือว่า จำได้ไหมที่เราบอกว่าฉลามขาวตัวใหญ่ถูกลากลงไปที่ความลึก หนึ่งพันเก้าร้อย ฟุตใช่แล้ว วาฬเพชฌฆาตไม่ลงไปลึกแบบนั้น พวกมันชอบหาเหยื่อบนผิวน้ำ พูดแบบนี้จะทำให้คุณกลัวตอนไปเที่ยวทะเลครั้งหน้าไหมเนี่ย นอกจากนี้อุณหภูมิภายในของวาฬเพชฌฆาตก็ใกล้เคียงกับมนุษย์ ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิของฉลามขาวก็อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสเท่านั้น ปลาหมึกยักษ์ก็อาจเป็นตัวการได้เช่นกัน ถ้าลองคิดดู เราไม่มีข้อมูลของมันมากนัก เพราะมันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่ลึกมาก การศึกษาพวกมันจึงเป็นเรื่องยากมาก พวกมันอยู่ที่ระดับความลึกระหว่าง หนึ่งพัน ถึง สองพัน ฟุต ตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบยาว สี่สิบสาม ฟุต และหนักเกือบ หนึ่ง ตัน ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แค่น้ำหนักและส่วนสูงของผู้ชายหลายๆคนรวมกัน พวกมันยังมีหนวดที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถจับฉลามขาวได้อย่างง่ายดาย มันสามารถจับเหยื่อที่อยู่ห่างออกไป สิบ เมตรได้ ปกติมันชอบกินกุ้งและปลาตัวเล็กๆ แต่ในปี สองพันยี่สิบ มีการพบฉลามที่มีรอยหนวดขนาดใหญ่บนลำตัว ซึ่งหมายความว่าฉลามก็เป็นเหยื่อของมัน ปลาหมึกยักษ์ก็จะขึ้นมาบนผิวน้ำในตอนกลางคืนเพื่อจับเหยื่อ พวกมันนอนตอนกลางวัน มันจึงสามารถขึ้นสู่ผิวน้ำ จับฉลามด้วยหนวดอันทรงพลังแล้วกลับลงไปได้ แต่ถึงอย่างนั้น อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงในร่างกายของฉลาม แสดงว่ามันอยู่ในท้องของสัตว์เลือดอุ่นบางชนิด ปลาหมึกยักษ์เป็นสัตว์เลือดเย็น ดีที่รู้ว่ามันไม่ใช่ปลาหมึกยักษ์ แต่มันทำให้ผมมีมุมมองใหม่ในการว่ายน้ำสบายๆในช่วงวันหยุดฤดูร้อน ผมบอกคุณแล้ว ดูเหมือนไอเดียแรกๆ จะโฟกัสไปที่สัตว์ทะเลน้ำลึกที่มีความน่ากลัว สิ่งที่เราอาจจะคิดไม่ถึงก็คือ โอเค มันอาจจะเป็นแค่ฉลามขาวอีกตัวหนึ่ง ที่ตัวใหญ่และน่ากลัวกว่านั้นมาก และมันเคยมีแบบนั้นจริงๆ เป็นฉลามขาวที่กินกันเองยาว สิบหก ฟุต เป็นเรื่องปกติในสายพันธุ์ที่จะกินกันเอง ตั้งแต่อายุยังน้อย อย่างไรก็ตาม สัตว์อื่นๆบางชนิดก็อาจกินบางสายพันธุ์ของมันเองได้ เช่นมังกรโคโมโด สิงโตแอฟริกา เสือดาวและอื่นๆ ฉลามขาวตัวนี้หนักมากกว่า สอง ตัน จึงไม่น่าแปลกใจที่มันสามารถจับเจ้าตัวเล็กที่นักวิทยาศาสตร์ติดตามมาจากความมืด และลากลงสู่ความลึกได้ หรือบางทีในที่สุดเมกะโลดอนได้เปิดเผยตัวออกมาจากความลึกลับแห่งห้วงลึกของมหาสมุทรอันมืดมิด ไม่นะไม่ หยุดสักที ผมแค่ล้อเล่น โอเค เราอาจจะยังไม่เจอเจ้าแม็ก แต่มหาสมุทรก็ซ่อนสิ่งที่แปลกประหลาดบางอย่างไว้ มันไม่ได้น่ากลัวเสมอไป บางครั้งมันก็สวยมาก เหมือนแสงลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์จับภาพได้เมื่อหลายปีก่อน พวกเขาพบว่าแสงนั้นมาจากแบคทีเรียที่เรืองแสงได้ แม้พวกเขาจะไม่แน่ใจว่าทำไมแบคทีเรียจึงมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก แต่พวกเขาก็ยังประทับใจกับปรากฏการณ์ทางช้างเผือกที่มองเห็นได้จากระยะไกลหลายกิโลเมตร และตัวนี้แมงกระพรุนอมตะมันสามารถไปถึงช่วงหนึ่งของชีวิตและกลับไปสู่ระยะตัวอ่อนเมื่อมันหิวมากๆหรือตกอยู่ในอันตรายเหมือนกับว่าพอเซลล์ในร่างกายของมันไปถึงจุดที่แข็งเกินไปมันก็กดปุ่มรีเซ็ตแล้วมันก็กลับมาใหม่อีกครั้งดีกว่าเบนจามินบัตตันซะอีก ยังมีแม่น้ำที่ไหลอยู่ที่ด้านล่างของทะเลดำอีกด้วยถ้ามันอยู่บนบกเรากำลังพูดถึงแม่น้ำที่ใหญ่เป็นอันดับหกของโลกโดยพิจารณาจากปริมาณน้ำที่ไหลผ่านในทริปนั้นคงจะดีไม่น้อยเพราะคุณจะได้เห็นต้นไม้สภาพแวดล้อมที่น่าสนใจหรือน้ำตกด้วย และไม่ได้มีแค่สิ่งที่มองเห็นใต้มหาสมุทรเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสิ่งที่คุณได้ยินด้วยเช่นเดียวกับนักวิทยาศาสตร์ด้านเสียงลึกลับที่บันทึกไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในแปซิฟิกใต้พวกเขาตั้งชื่อมันว่าบลูฟหลายคนคิดว่ามันอาจเป็นสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่น่ากลัวที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำมันมืดมิดแต่มันเป็นแค่เสียงภูเขาน้ำแข็งที่แตกออกมาจากธารน้ำแข็งอย่างผิดปกติ มหาสมุทรซ่อนสิ่งลึกลับบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามาจากไหน เช่นในปี สองพันสิบเอ็ด นักสำรวจเจอวัตถุรูปวงรีที่ก้นทะเลบอลติก มันเหมือนสิ่งที่คุณเห็นใน Star Wars ทำให้หลายคนคิดว่ามันเป็นยานอวกาศที่ตกลงไปในมหาสมุทรหรือชิ้นส่วนของดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งชนโลกเมื่อนานมาแล้ว ทฤษฎีหนึ่งบอกว่าวัตถุเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ของมนุษย์ที่สามารถย้อนกลับไปถึงแอตแลนติสได้ ซึ่งมันคงจะเจ๋งมาก แต่มีทฤษฎีที่น่าเชื่อถือกว่านั้น มันเป็นหินประเภทหนึ่งที่ก่อตัวขึ้นในแอ่งน้ำแข็ง ในช่วงยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเมื่อหลายพันปีก่อน